สวัสดีค่ะท่านผู้ช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ม
สวัสดีค่ะชม
สวัสดีค่ะตู่
ค่ะ นี่คือรายการ
วิทยาศาสตร์พาเพลิ
วิทยาศาสตร์พาเพลิน
น
ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าคะกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านเรือนนี้
รู้ป่ะคะ
มันไหลเป็นแบบไหนกัน
เออแล้วจะไหนแบบไหนล่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูการทดลองเกี่ยวกับวงจรกระแสไฟฟ้าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะรู้หรือเปล่าว่าถ้าหลอดไฟสว่างนั้นเขาเรียกว่าวงจรแบบใด
ก็คือวงจร
ปิดนั่นเองค่ะใช่วงจรปิดแต่ถ้าหลอดไฟที่ไม่สว่างล่ะเขาเรียกว่าอะไร
ปิดค่ะ วงจรเปิดค่ะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นวงจรเปิดจะทำให้หลอดไฟไม่สว่างเออวันนี้เธออะมีอะไรจะมาเสนอแนะให้ท่านผู้ชมดูอะ
อืม อ๋อ ก็มีอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้กับด็อกเตอร์ท่านนี้
ใครอะ
ก็คือด็อกเตอร์โจค่ะ เพราะว่าท่านผู้นี้มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าค่ะ แบบการต่อวงจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะใช่ด็อกเตอร์ท่านเนี่ยอูหล่อมากขาวมากและที่สำคัญเขาฉลาดมากด้วยเออไม่เป็นการเสียเวลานะคะท่านผู้ชมเรามาพบกับท่านเลยดีกว่าเนาะอืม
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเอ่อ เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ขอ
ช่วยท่านด็อกเตอร์แนะนำตัวกับผู้ชมค่ะ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับผมนะครับเป็นด็อกเตอร์มือใหม่นะครับเป็นด็อกเตอร์ชื่อเล่นว่าด็อกเตอร์โจ้นะครับที่เรียกศัพท์ทางการหรือชื่อเข้าโรงเรียนครับด็อกเตอร์ทวีชัยดัดแสงนะครับ
ค่ะค่ะ
ด็อกเตอร์คนนี้นะครับจบมาจากโรงเรียนโพพิยาคารนะครับโดยมีคุณครูท่านหนึ่งนะครับเป็นคุณครูที่ให้ความอุปการะแล้วก็สอนผมมานะครับในการเรื่องเรื่องของกระแสไฟฟ้าคือท่านคุณครู อ่าคุณครู phetmanee กว้างสว่างนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณครูท่านนี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
วันนี้นะคะเราก็อยากจะรู้เกี่ยวกับการต่อวงจรค่ะ แบบง่ายๆค่ะ
ครับผม
ช่วยให้ท่านอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆเหรอ
ค่ะใช่ง่ายๆมากๆเลย
ด็อกเตอร์คิดได้อย่างหนึ่งนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนมี มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไหมครับ
ใช่เรามีมากเลยทีเดียวโอ๊ยหนักจังเลย
แล้วก็ ต้องมีหลอดไฟแล้วก็สายไฟในการทดลองนะครับ
ใช่ ค่ะ นี่คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ transformer นะคะช่วย
อ่าเยี่ยมเลย
รับช่วยด้วย
ต้องเสียตังค์ก่อนนะคะ
เออ ใช่ค่ะอาตู นี่คือ รางหลอดไฟค่ะ
ครับผม
ส่วนสายไฟนะคะเราก็จะใช้ด้วยกันสองสายก็คือสายสีแดง คือขั้วบวกส่วนสายสีดำนั้นจะเป็นขั้วลบอ้าว เรามาดูกันต่อวงจรของด็อกเตอร์กันเลยดีกว่านะคะ
ครับสลับสายไฟขอสายสีดำให้มันยาวกว่านี้ได้ไหมครับ
สีดำนะคะโอเคค่ะไม่ยากเลยยาวพอไหมคะ น่าจะพอแล้วโอ้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ตัวนี้ขอโทษทีท่านผู้ชม ลืมตัวไป เอา อ่ะตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ
อ่าได้เลยนะครับ
อืม
ค่ะ นี่คือสายไฟนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกค่ะ
ครับสำหรับการต่อ วงจรไฟฟ้านะครับเราจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องไฟฟ้าที่ให้กำลังไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับการทดลองสำหรับหลอดไฟเล็กๆเท่านี้นะครับซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นการให้กำลังไฟฟ้าที่จากน้อยไปหามากมีอยู่สี่ระดับนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ก็คือ
เอ่อ
ระดับที่หนึ่งคือสองโวลต์นะครับ ระดับต่อไปคือ
ห้าโวลต์ค่ะ
ห้าโวลต์ แล้วก็แปดโวลต์สุดท้ายคือกำลังไฟฟ้ามากที่สุดคือสิบสองโวลต์นะครับ ส่วนต่อไปคือสายไฟของเรานั่นเองโดยที่ จะนำไฟฟ้าจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้นะครับไหลผ่านตัวสายไฟนะครับเข้าสู่ตรงนี้ครับรางหลอดไฟของเรานะครับถ้ามันไหลผ่านตรงนี้นะครับจะทำให้หลอดไฟนั้นสว่างนะครับถ้าเราต่อให้ครบวงจรนะครับต่อไปนะครับเราจะมาทดลองให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันเลยนะครับ นี้ขอเปลี่ยนสายไฟได้ไหมครับ
เออได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันชำรุด
จำนวนอ๋อเรามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายอย่ากังวลเลยนะคะเรามีเปลี่ยนได้ ก็ได้ใช้ได้เอาตัวนี้ก็แล้วกัน
ได้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปเราจะทดลองให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันนะครับโดยที่เราจะนำขั้วลบคือสายสีดำขั้วบวกก็คือสายสีแดงนะครับเราจะเสียบเข้าไปคือสีแดงใส่กับขั้วบวก
ค่ะ ใช่สีแดงเป็นขั้วบวก
เราจะเริ่มที่สองโวลต์ก่อนนะครับแล้วก็สีดำใส่ขั้วลบนะครับส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะครับ นี่ไป ไป อีกปลายด้านหนึ่งนะครับคือใส่เหมือนกันเลยนะครับสีดำใส่ขั้วลบสีแดงก็ใส่ขั้วบวกนะครับต่อไปเราจะมาทดลองเปิดสวิตช์ให้ท่านผู้ชมดูครับถ้าเราต่อครบวงจรนะครับไฟฟ้าก็จะสว่าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะด็อกเตอร์ถามหน่อยสิคะแบบกระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้จะไหลผ่าน
ครับ ครับผม
ยังไงคะวงจรมัน
มายังหลอดไฟนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อมันจะไหลผ่านเจ้าตัวนี้ครับสายไฟของเรานะครับมันจะไหลผ่านสายไฟนะครับเข้าไปสู่ ตัวแหล่งชุดกล่องแสงของเรานะครับ
โอเคค่ะโอเค
ครับผม
เรามาดูกันสิว่า หลอดไฟจะสว่างหรือไม่
นะครับ
ปิ๊งปัง
อ่าเห็นไหมครับ
สว่าง
สว่างนะแต่ว่า
หลอดไฟสว่างขึ้นนะครับ
แต่ว่ามันสว่างนิดเดียวอะ
ที่สว่างนิดเดียวคือเราเริ่มจากกำลังไฟฟ้าที่น้อยที่สุดคือสองโวลต์นะครับจะให้แสงสว่างที่ไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานที่จะใช้ต่อไปแต่จะเป็นการทดลองที่อันดับแรกก่อนต่อไปนะครับเราจะเพิ่มกำลังไฟฟ้าที่มากขึ้นนะครับคือจะเปลี่ยนจากสองโวลต์เป็นห้าโวลต์นะครับ
มาดูกันสิว่าห้าโวลต์จะ
ก่อนอื่นก็ต้องปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
เออใช่มาดูกันสิว่าห้าโวลต์มันจะสว่างแค่ไหน
อ่า
อืม
ต่อไปนะครับเปลี่ยนเป็นห้าโวลต์เรามาดูกันเลยนะครับว่าห้าโวลต์จะสว่างมากเพียงใดนะครับ
ลองดู ปิ้งปัง
นี่นะครับก็คือกำลังไฟฟ้าระดับห้าโวลต์นะครับจะให้ไฟฟ้ามากขึ้นเท่านี้นะครับเพิ่มจากสองโวลต์ขึ้นอีกนะครับ
ใช่
ต่อไปเราจะทดลองเพิ่มกำลังไฟฟ้าขึ้นเป็นแปดโวลต์นะครับ
แปดโวลต์นะคะ
ปิดสวิตช์กันก่อนเลย
ทุกครั้งที่เราจะทำการทดลองเราต้องปิดสวิตช์ซะก่อนนะคะไม่งั้นมันจะช็อตได้
อ่า เข้าไปที่แปดโวลต์เราจะมาเปิดสวิตช์กันดูว่าไฟฟ้าจะสว่างมากน้อยเพียงใด
ใช่
โอ้
อ่าเห็นไหมครับไฟฟ้าจะสว่างมากขึ้นเลยนะครับ
สว่างขึ้นมากๆเลยค่ะอาจารย์ต่อจากตอนแรกนะคะก็สว่างนิดเดียว
ใช่เลยครับ ใช่ครับไฟฟ้าแค่แปดโวลต์ก็สามารถทำให้เรานั้นมองเห็นได้สว่างเลยนะครับถ้าเราปิดไฟจะเห็นได้ชัดมากกว่านี้นะครับ
Oh no!
ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับจะเป็นกำลังไฟฟ้าที่มากที่สุดสำหรับเครื่องจ่ายไฟในการทดลองเราคือสิบสองโวลต์นะครับ
สิบสองโวลต์นะคะ
ปิดสวิตช์กันก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกำลังไฟฟ้าเป็นสิบสองโวลต์
สิบสองโว ลต์
อ่าสิบสองโวลต์คือเปิดไฟ
โอ้
เห็นไหมครับ
ว้าว
ไฟฟ้าจะสว่างเพิ่มมากเลยทีเดียวนะครับ
มากเลยทีเดียว
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเราเพิ่มกำลังไฟฟ้าหลอดไฟก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วครับถูกต้องครับ
โอ้ stop น้องๆหนูๆคะก่อนที่จะทำการทดลองใดๆนั้นเราต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ทุกครั้งไม่งั้นมันจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะใช่ไหมคะท่านครู
ใช่ครับผม
อ๋อ
ต้องอยู่ในผู้ควบคุมที่เป็นผู้ปกครองของเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็อยากถามว่าถ้าเกิดเพิ่มกำลังไฟฟ้าขึ้นเรื่อยๆหลอดไฟมีโอกาสขาดไหมคะ
มีโอกาสขาดครับต้องดูที่ตัวหลอดไฟนะครับว่าจะรับกำลังไฟฟ้าได้มากน้อยเพียงใดครับ และสำหรับวันนี้ครับดรก็มาให้เก็บความรู้เล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นห่วงท่านผู้ชมทางบ้านจริงๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ครับดรก็สุดท้ายก็ขอฝากความเป็นห่วงสำหรับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ถ้าออกไปไหนมาไหนก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
เอ่อ ตุมีอะไรอยากจะถามไหม
อ๋อ อยากจะถามเรื่องนึงก็คือตัวนำไฟฟ้ามีอะไรบ้างคะ
สำหรับตัวไฟฟ้านะครับก็จะมีน้ำ
น้ำค่ะ
เหล็ก
เหล็กค่ะ
เงินแล้วก็สุดท้ายคือทองแดงนะนะครับ
เงินค่ะ
จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ
ใช่ เงินเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดใช่ปะคะ
ใช่ครับผม
อ่าเออน่าเสียดายจังเลยวันนี้ก็ รายการของเราก็ ดำเนินรายการมาจนสิ้นสุดแล้ว เออไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะคะโอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้กลับมาพบกันอีก
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตู่ค่ะ วันนี้นะคะ นี่คือรายการไม่เอาค่ะ
คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอเธอกับฉันแค่เพียงสองคนมันโชคชะตาเล่นกลให้เรามาพบกัน
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราจะมา
ในวันที่คิดถึงเธอและเธอนั้นก็คิดถึงกันใจเธอกับฉันตรงกันในวันที่บังเอิญลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉันว่าลมนั้นอยากเพิ่งพัดจะผ่านไป หากว่าเธอไม่รีบร้อน แค่อยู่กับฉันก่อนจะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะใจฉันยังไม่มีธุระยังว่างๆอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดินเคียงข้างกันตลอดไปนะนะเธอ หากวันนี้เราต้องร่ำลาและวันหน้าเราคิดถึงกันหากใจเราว่างตรงกันกันนัดพบกันใหม่ลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉัน